สวัสดีครับ คลิปนี้แพรจะสอนวิธีการเปลี่ยนช่องทางติดต่อตรงปก YouTube เรานะครับ ขั้นแรกก็เปิดช่องของเพื่อนๆก่อนเลย และไปเลือกที่ Customize Channel ครับ เป็นปุ่มสีฟ้าอันแรกนะครับ กดเข้าไป รอสักครู่หนึ่ง จะขึ้นหน้าต่าง Windows แบบนี้ แล้วไปเลือกที่ปากกา ตรงมุมขวาบนสุดนะครับ จะเขียนคำว่า Edit Link นะครับ อันแรกเลย กดเข้าไปเลยครับ รอสักครู่ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ ข้างล่างจะเขียนคำว่า Link Customize Link สามารถเพิ่มได้ ห้า ช่องทาง ตอนนี้ผมเพิ่ม Facebook นะครับ Facebook ส่วนตัว Instagram อันนี้ ไลน์ อันนี้ขายกาแฟครับของ The Icon แล้วผมก็ยังขาดอีกช่องหนึ่งผมก็ต้องกด add link ไปเลยนะครับ แล้วก็ไป copy page อยู่ไหนนะ อันนี้ครับ แฟนเพจ แล้วก็กด copy มาเลยนะครับ กดคัดลอก แล้วก็กดวางนะครับ วางไป เสร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับ สั้นๆได้แค่ สามสิบ ตัวอักษรนะครับ แล้วก็กด Facebook นะครับ Facebook Page นะ อ๋อ อันข้างบนผมมีอยู่แล้วนี่หว่า Copy ชวบนะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดวางได้เลยนะครับ ถ้าเกินมันก็จะมีเตือนมาครับ สามสิบ ตัวอักษร แต่ถ้าไม่เกินก็วางได้ เสร็จแล้วกดคำว่าดันนะครับ สีฟ้าแล้วครับ ดันเข้าไปครับ ก็จะเสร็จสิ้น ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มี Facebook อันหนึ่ง ไลน์ หนึ่งอัน Instagram อันนี้ขายของ อันนี้แฟนเพจนะครับ โอเค ก็ไปดูที่ปุ่ม Home กัน รอสักครู่หนึ่งครับ สังเกตนะครับ ตรงรูปหน้าปกเรานะครับ สังเกตนะ หน้าปกจะมีหัวมุมขวาล่างสุดก็จะมีขึ้นไอคอนที่เราตั้งลิงก์ไว้ครับ อันนี้ Facebook อ่า Facebook ส่วนตัวนะครับ Facebook ส่วนตัว อันนี้ Instagram นะครับ อันนี้ ไลน์ พอกดเข้าไปก็จะแอดไลน์ครับ นะครับ ลองเล่นกันดูครับ อันนี้ขายกาแฟ อันนี้ก็แฟนเพจนะครับ ทดลองเลยครับว่าใช้ได้จริง โอเค ก็จบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งไว้และกด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ